เราสามารถเปลี่ยนภาษาของตัวแอปพลิเคชัน MT โฟร์ กับ MT ไฟว์ ให้เป็นภาษาไทยได้ไหม คำตอบคือทำได้นะคะ ต่อให้คุณตั้งโทรศัพท์ของคุณเนี่ยให้แสดงผลโดยทั่วไปเป็นภาษาอังกฤษ แต่อยากจะใช้เฉพาะ MT โฟร์ หรือ MT ไฟว์ เนี่ยเป็นภาษาไทย คุณสามารถที่จะเลือกเปลี่ยนภาษาของมันได้ค่ะ วิธีทำทำยังไง ทำง่ายมากๆ หลังจากที่คุณเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาแล้ว ให้คุณมองไปที่มุมทางด้านล่างขวา คุณจะพบรูปสัญลักษณ์ฟันเฟือง ให้คุณกดปุ่มนั้นค่ะ เมื่อคุณกดปุ่มนั้นแล้ว คุณจะเห็นรายการ list เมนูขึ้นมาเต็มไปหมดเลย ให้คุณนับจากแถวที่อยู่ด้านล่างสุดขึ้นไป สี่ แถว คุณจะเจอกับไอคอนที่เป็นรูปมีอักษรตัว A แล้วก็ตัวอักษรภาษาจีนหนึ่งตัว ให้คุณกดปุ่มอันนั้น พอคุณกดปุ่มนั้นแล้วเนี่ย มันจะมี list รายการภาษาขึ้นมาให้คุณเลือกเต็มไปหมดเลย หลังจากนั้นให้คุณเลือกหาภาษาไทยค่ะ เพียงแค่คุณกดปุ่มนั้นปั๊บ ตัวแอปพลิเคชันทั้งหมดจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยค่ะ เท่านี้เองง่ายมากๆ